ในคู่ที่2นะครับเสือใหญ่ลูกเมืองเพชรพบกับฟ้าลั่นปอเพชรไข่แก้ว คู่ที่3ลูกนิมิตสิงห์คลอง4พบกับยอดมงคลตอหลัก2นะครับคู่ที่4ดาวเด่นลูกเมืองเพชรพบกับราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชและปิดท้ายนะครับยอดวิชาซูจีบะหมี่เกี๊ยวพบกับทอร์นาโดสจวิชิตนะครับ ท่านผู้ชมครับนักมวยทั้งคู่นั้นเดินทางขึ้นมาบนเวทีแล้วเรียนท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ประวัติศาสตร์สำหรับการเปิดโลกมวยจอตู้ของสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีด้วยนะครับมุมแดงนั้นหลายๆคนบอกว่าฉายเป็นชุดจริงหรือเปล่าครับพระจันทร์ฉาย
ครับ ก็มาดูประวัติของ นักมวยทั้งคู่กันก่อนนะครับเริ่มที่มุมแดงครับ
ครับ
พระจันทร์ฉายฉายเป็นชุดอย่างที่คุณบุ๋มว่าจริงหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวได้ดูนะครับเขาว่าไป
อันนี้ เรารอคำตอบอยู่เหมือนกัน
ว่ากันว่าเป็นนักมวยที่แพ้ยากมากนะฮะรายนี้วันนี้ชก120
ครับ
ปอนด์นะครับ
ครับ
20 ปีครับจากกรุงเทพมหานครชกมา115 ครั้งชนะ
โอ้โห
78 แพ้34
ครับ
แล้วก็เสมอ3 ครั้งครับคุณชัยครับ
ครับผมพระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนี่ครับ
ครับ
ฟอร์มสถิติการชกนะครับ3ครั้งหลังนะครับชนะคะแนน ช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยที่เวทีราชดำเนิน
ครับ
ชนะคะแนนเก่งกล้าปอเป็กโก้ที่เวทีราชดำเนิน ชนะคะแนนเพชรอพิมลศรีที่เวทีลุมพินี
คุณอมรชัยถามนิดนึงเนี่ยพิกัดในวันนี้จริงๆแล้วใครได้เปรียบเสียเปรียบ
ครับ ครับผมไอ้พระจันทร์ฉายนี่ทำเวทขึ้นมานะครับ ปกติพระจันทร์ฉายนี่ต่อยกลางคืน116ครับ
เบาเยอะเลยนะครับ
ครับ
แล้วมาน้ำหนักแบบนี้ถือว่ามีปัญหาไหม
ตอนนี้ต่อยกลางวันครับครับ
ชกบ่ายนะ มีปัญหาไหม
ไม่
ตึงไหม
น่ามีปัญหาครับครับผม
ไม่มีนะครับ ไปที่น้ำเงินเลยดีกว่าคุณเอก
ว่ากันที่น้ำเงินนะครับหยาดฟ้าครับ
ครับ
นักมวยรายนี้จากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีนะครับอายุ 23 ปีครับ
ครับ
ชกมา108 ครั้งนะครับชนะ 70 แพ้ 37 เสมอ 1 ต้องบอกว่าการผ่านสังเวียนเลือดเนี่ยเป็นรองพระจันทร์ฉายนะครับแล้วก็เรื่องของชื่อชั้นด้วยแต่เขาว่ากันว่ามวยเนี่ยชื่อเอาไว้เรียกชั้นเอาไว้วางของอะดิ
ใช่ นั่นแหละถูกต้องชื่อเอาไว้เรียกฉันเอาไว้วางของคุณอมรชัย
ครับ
ครับ
3 ฟอร์มหลังมาเลยดีกว่า
3 ฟอร์มหลังครับผมชนะคะแนนลำน้ำพองยุทธชลบุรีที่เวทีลุมพินี
ครับ
ชนะคะแนน9แต้มลูกพระบาทที่เวทีราชดำเนินและครั้งสุดท้ายชนะคะแนนวีรชัยววิวัฒนานนท์ที่เวทีลุมพินีครับ
โอ้โหโดยเฉพาะครั้งสุดท้ายนี่
ก็เนี่ย
ครับ
ขาดลอยเลยนะเจอวีรชัยอ่ะ
ครับ
หลายๆคนบอกว่าหยาดฟ้ามาต่อยได้ยังไงก็เพราะว่า3ฟอร์มหลังเขาโชว์มาสวยไง
ครับ
ครับ
คุณอมรชัยท่านผู้ชมถูกไหมครับเขาโชว์มาสวยมากใน3ฟอร์มหลังนะถึงได้ขึ้นมาเจอกับพระจันทร์ฉายที่สำคัญที่สุดครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาร่วมบรรยายกันทั้ง3คนนะครับผมอธิวัฒน์เวชประเสริฐสุขนะครับคุณเอกชุมพรจากสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีรวมถึงคุณอมรชัยเพิ่มพูนหรือว่าชัยสิทธิ์อาจารย์บี้นะครับนักวิจารณ์มวยของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเป็นคนชายคาไทยรัฐทั้ง2คนเลยนะครับหลายๆคนบอกว่าเดี๋ยวผมมากับใครแน่มากับเอกชัยเหรอเปล่ามาเอกคนหนึ่งแล้วก็ชัยคนหนึ่ง
ครับ ครับ โอ้ถ้าเล่นอย่างนี้ผมแกล้งตายดีกว่า
เป็น 3 คน เป็นแกล้งตายดีกว่า
มาถึงก็ยิงเลย
ใช่
คุณบุ๋มครับ
ออ่างหมดเลยนะ3คน
คุณอธิวัฒน์นี่เป็นอะไรกับคุณ ชื่ออะไรนะอนุมัติเป็นอะไรกันนะครับ
อนุมัติ เป็นฝาแฝด อันนี้เป็นแฝดผู้น้องไงคุณอมรชัยคุณอมรชัยรู้ คุณอนุมัติไม่มาวันนี้อธิวัฒน์มาแทนเป็นแฝดผู้น้อง
ครับ คู่นี้น่าสนใจนะครับตอนแรกเนี่ยชกกันพิกัด 119 ต่อ
ครับ ครับ
121 นะครับแต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดก็มีการแก้ไขเล็กน้อยแต่ว่ายังเป็นพระจันทร์ฉายนะฮะที่ต่อ2ปอนด์เป็น
ครับ
120 ต่อ 122 นะครับแหมพิกัดท้าใจเซียนมากชั่วโมงนี้ใครจะบอกว่าพระจันทร์ฉายแบเบอร์นี่ไม่ได้นะฮะเพราะว่าหยาดฟ้าเนี่ย สดแรงเหลือเกิน
ปาดหัวปุ๊บนะตัวเท่ากันเป๊ะ
หลังจากย้ายครับ
ตัวเท่ากันครับครับผม
เลยนะคุณอมรชัยไม่ได้เปรียบเสียเปรียบมวยเขาชกกันได้เรื่องของน้ำหนักเป็นหลักส่วนสูงต่ำดำขาวนี่ไม่เกี่ยว
ครับ ถูกต้อง ฮะ
น้ำหนักอย่างเดียวเลย
ดูพิกัดน้ำหนัก
น้ำหนักเนี่ยสำคัญที่สุด
เมื่อกี้ติดไปนิดนึงนะครับว่าหยาดฟ้าช่วงนี้สดมากมาอยู่กับพี่วิชัยราชานนท์พี่บุ๋ม
สดมาก ครับ
8 ไฟแพ้ครั้งเดียว
โอ้โห อันนี้สำคัญเลยใช่ครับ
น่าสนใจ ครับ
ท่านผู้ชมครับ เสน่ห์ของศึกวันทรงชัยผมสอบถามมาหลายๆคนนะครับรวมถึงคุณเอกชุมพรและคุณอมรชัยไทยรัฐหรือว่าชัยสิทธิ์อาจารย์บี้บอกด้วยบอกว่า แค่ไหว้ครูอย่างเดียวเนี่ยแฟนมวยเขาส่งเสียงเชียร์กันแล้ว
ครับ
ถูกไหมถือว่าเป็นมวยที่ถูกคู่จริงๆนะโดยเฉพาะคู่เปิดหัวด้วยคุณอมรชัย
ครับ ใช่ครับ ครับธงชัยนี่เขาจัดมวยไม่มีให้ห่างอะครับผม
ครับ
ต้องมีต่อเวทต่อน้ำหนักกันเพื่อความเหมาะสมและสูสี
เพื่อให้มันต่อยกันได้ใช่ไหม
ครับครับ
หมายเขาว่ากันว่าน้าทรงนี่จัดมวยแล้วหลายชั้นเลยครับซับซ้อนถ้าเป็นตัวโน้ตก็หลายคำเบ็ดว่ากันอย่างนั้น
ครับ ประมาณนั้นเลยเอาไปผู้ชี้ขาดบนเวทีหน่อยดีกว่าคุณเอก
ครับ ก็ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับผู้เปิดหัวประวัติศาสตร์ครับ กรรมการชุมพลอินต้ยศนะฮะรายนี้นี่พี่ชัยรู้จักเป็นอย่างดี
ครับ
ครับ
ก็ตัดสินมานานนะครับ
ครับ อยู่ราชดำเนินครับ
ครับ
ของเวทีราชดำเนินแล้วก็มีกรรมการให้คะแนนอีก3ท่านนะครับมีร้อยตำรวจเอกฉัตรชัยใช่ไหมครับ
ครับ สอนทาครับ
ไพฑูรย์กบกลางแล้วก็พันเอกจิรวัฒน์อินเอี่ยม3 คนจากนครปฐมนะครับพันเอกจิรวัฒน์อินเอี่ยม
กบกลางครับ จังหวัดอินเอี่ยมครับผม ใช่ครับ
ครับส่วนที่เห็นหน้าจอนะครับแบ่งเป็น2มุมนะครับมุมแดงนี่มีคุณเป็ดครับซึ่งเป็นพ่อของพระจันทร์ฉายนะฮะมาบริกรรมคาถาแล้วก็ถอดมงคลให้เองเลยส่วนมุมน้ำเงิน
3 คน ครับ
คุณพิชัยราชานนท์ ครับ
เจ้าของเหรียญทองแดงโอลิมปิกปี 1996 โอลิมปิกแอตแลนตานะ
ครับ
ครับผม
ชุดเดียวกับสมรักคำสิงห์ตอนนั้นสมรักคำสิงห์ก็ได้เหรียญทองไปยกที่1ของคู่มวยประวัติศาสตร์เริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โหขนลุกสู้เลยครับ
ชอบแดงก็ชี้ไปที่พระจันทร์ฉายชอบน้ำเงินก็ชี้ไปที่หยาดฟ้า
ครับ ครับ
ความตื่นเต้นเร้าใจครับไม่มีที่ไหนทำนะครับเอานักชกค่าตัวเรือนแสนเนี่ย มาออกตู้ให้ชมฟรีๆครับแม่แล้วก็นำคู่เอกมาเปิดหัวด้วยครับ หยาดฟ้าเคยแพ้มา3 ปีกว่าๆครับวันนั้นจำได้ดีครับความเจ็บปวดเมื่อ 15 มีนา 2555 ครับ วันนี้ล้างตาได้หรือเปล่าอันนี้น่าสนใจครับพี่บุ๋ม
คือ3 ปีให้หลังเนี่ยถ้าไปถามหยาดฟ้าตอนนี้บอกผมลืมไปแล้ว เคยแพ้ผมไม่สนนะวันนี้ขอกลับมาทวงแชมป์คืนขอกลับมาคว้าชัยชนะให้ได้และที่สำคัญที่สุดหลายๆคนบอกว่าวันนี้พระจันทร์ฉายนั้นถึงแม้ว่าจะต่อน้ำจากกันจริงค่อนข้างจะแบแต่คุณอมรชัยบอกแล้วว่าไม่แบนะครับคู่นี้สูสีดุเดือดท้ายๆให้มาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ
แฟนหน้าตู้บอกว่าพี่อมรชัย
ครับ
พี่ชัยศิษย์อาจารย์บี้แนะแนวหน่อยคู่นี้แนะแนวหน่อย
ครับ ไอ้พระจันทร์ฉายนี่เป็นมวยจังหวัดฝีมือครับหลักเหลี่ยมไอคิวดี
ครับ
ครับผม
น้ำเงิน
ส่วนน้ำเงินนี่เป็นมวยครับอาวุธรุนแรง
ครับ
เตะต่อยศอกรุนแรงแทงเจ็บ ครับ
มวยคนละทางนะครับพระจันทร์ฉายนั้นกางเกงสีแดง เป็นมวยขวานะครับขณะที่หยาดฟ้าไอไลน์นั้นเป็นมวยซ้าย หันหน้าเข้าหากันนี่แข้งที่ถนัดนี่อยู่ไกล นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีอาวุธนำหน้าก่อนนะใช่ไหมครับ
ครับ แม่อะไรกันนี่เพิ่งเริ่มเท่านั้นเองครับแฟนมวยที่ยืนแถวตรงแล้วครับพี่บุ๋ม
ครับ นี่ครับเสน่ห์ของศึกวันทรงชัยท่านผู้ชมครับคือขึ้นมานี่จะมาเดินสวนสนามจ้องตากันไม่ได้นะอมรชัยสำหรับศึกวันทรงชัยนี่ไม่ได้เลยนะครับ
ไม่มีประเภทแซ่จ้อง ครับ
ขึ้นมากับเก้งนี่แม่ยกที่หนึ่งนี่แฟนมวยเริ่มแล้ว
ครับ
ออกอริยบทแล้วตอนนี้
พระจันทร์ทางด้านของหยาดฟ้านี่เป็นมวยซ้ายนะครับ แต่ว่าเจ้าฉายเองแกไม่กลัวเลยครับ
ดูการ ดูทรงมวยการยืนมวยของพระจันทร์ฉายบอกท่านผู้ชมนี่เขี้ยวจริง
ครับ
ครับ
ๆเหลี่ยมตัวนี่ออกมาล่อนเลยนะครับยืนมวยแบบนี้ ไม่ธรรมดาครับ
รัดกุมนะครับ บนเวทีที่กระล่อนได้นะครับ
ข้างล่างไม่ได้นะ
ข้างล่างไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนไม่ครบครับ
ไม่ได้ ไม่ได้เลยข้างบนโอเค นี่เป็นช่วงยกที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ การถ่ายทอดสดของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับจากสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีนะครับถ่ายทอดสดจากมนตรีสตูดิโอลาดพร้าว101วันนี้แขกผู้มีเกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ของทางไทยรัฐมากันเยอะเลยนะครับ คุณสมชายคุณสวนสมบัติ
คุณสวนสมบัติครับผมหรือคุณซูม
คุณจรูญวณิชาก็มาด้วยนะครับคุณจุ่มบางระจัน
ครับ ใช่ครับ คุณบราจันครับ
ครับรวมถึงคุณศักดารัตนสุบรรณฉายาคิวทองนะครับ
ครับ ครับผม
ก็เดินทางมาให้กำลังใจในศึกวันทรงชัยวันนี้ด้วย
ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่หลั่งไหลเข้ามาครับมากหน้าหลายตาเหลือเกินครับวันนี้ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ
วันนี้คุณแมทธิวควงลิเดียมาด้วยนะแม่ให้เกียรติมาชมถึงขอบสนามเลยนะครับวันนี้
ครับ
เชื่อว่า ยกหนึ่งดูเชิงได้ประมาณนี้ครับถ้ายกสองมาเดี๋ยวเชื่อว่ากรรมการนั้นคงจะสับให้ชกเร็วขึ้นแล้วนะครับ
ถูกต้องครับ
นี่ไงพูดเหมือนได้ยินเลยเหมือน
อ้าว
ครับ
ได้ยิน
ครับ
ไม่ได้เลยนะครับศึกวันทรงชัยนี่ถ้าขึ้นมาบนเวทีนี่ต้องชกเลยนะครับหมดยกที่หนึ่งเดี๋ยวพักสักครู่ครับ สถานการณ์ตอนนี้ยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกครับแม่สามนาทีของยกแรกนั้นเหงื่อยังไม่ทันซึมเลย
ครับ
นะครับ
จะดูเชิงกันมากกว่าครับยกแรกครับ
ครับ
เดี๋ยวดูการแก้เกมครับยกที่2นะครับเริ่มขึ้นมาครับมุมแดงนี่มีแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเลยครับแล้วก็มีเสียแขกสมชายเพชรรุ่งเรืองครับคอยแก้เกมส่วนน้ำเงินนี่มีพี่พิชัยราชานนท์ครับ
ครับ
รับใบสั่งมายังไงยกที่2อ้าวมาเป็นชุดแล้วครับแม่เจ้าของฉายาฉายเป็นชุดเลยครับพระจันทร์ฉาย
ก็ ทันกันนะครับพระจันทร์ฉายวางขวาหยาดฟ้านี่คืนซ้ายเลยเป็นมวยแบบนี้นะครับคือซ้ายแลกขวาอยู่แล้วนะครับออกก่อนต้องไม่หลุดด้วยถ้าเข้านี่ก็รับนี่เสียเปรียบทันที ปาดหัวนี่ตัวเท่ากันเป๊ะเลยท่านผู้ชม ดู
แม่รักพี่เสียดายน้องเลยครับมวยคู่นี้ครับ
กับ จิ้มหมัดขวาหลอกครับ ยังดูชั้นดูเชิงอยู่นะครับพระจันทร์ฉายเสียงเชียร์น้ำเงินนี่ค่อนข้างจะรุนแรงพอสมควรนะครับบอกว่าแม่ มวยชื่อชั้นเป็นรองนิดนึง
พยายามเดินเข้าหาเลยครับหยาดฟ้าครับ
ครับ
แต่ยังดูแม่ขาดขาดเกินเกินนะครับ
วางขวาเข้าไปติดการ์ดครับติดบังก่อนวางซ้ายคืนมาสวยครับมีหมัดเข้ามาเสริมด้วยพระจันทร์ฉาย พระจันทร์ฉายปอเพชรน้ำพองเดิมนะครับหรือว่า ยิม คือลักษณะแบบนี้ต้องเปิดเกมนะคุณอมรชัย
ครับ
ถ้ายืนฝีมือท่านแรกกันข้างนอกอะ
ต้องเดินเข้าหาครับ ครับ เล่นไม่สู้ไม่ได้ครับสู้
สู้ไม่ได้นะ
การออกแข้งของพระจันทร์ฉายไม่ได้ครับ
ครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับติดตามข่าวสารศึกยอดมวยไทยรัฐได้ทุกวันนะครับในรายการเช้าข่าวชัดโซเชียลทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับเวลา 6 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกานะครับและรายการชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 9 โมงเช้าถึง
อืม
11 โมงด้วยทางไทยรัฐทีวี ติดตามวิจารณ์มวยจากชัยสิทธิ์อาจารย์บี้ได้ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้ทุกวันด้วยนะครับ นี่เป็นยก 2 สถานการณ์เริ่มจะเข้มข้นแล้วนะคุณอมรชัย
ครับ
ขยับเข้าหาครับจังหวะนี้วางแข้งซ้ายบวกในเลยติดก่อนครับ ความเขี้ยวของพระจันทร์ฉายถ้าไม่จำเป็นนี่ไม่แลกในอยู่แล้วนะครับชกกับใครนี่ส่วนมากจะเสียเปรียบรูปร่างนะ ตัวจะสั้นกว่าแต่น้ำหนักเท่ากันในมวยไทยชกได้ครับ โอ้โหขวาแน่นเลยครับคืนซ้ายหยาดฟ้า
ครับ
ยังทันกันอยู่นะครับ เซียนมวยบอกว่าน้ำเงินเนี่ยขยับเข้าใกล้อีกนิดหนึ่ง ใกล้เข้ามาอีกนิดชิดๆเข้ามาอีกหน่อยนี่ได้เลยครับ
ถ้ามาเต้นดูเชิงอย่างนี้ครับไอ้พระจันทร์ฉายนี่ชิงจังหวะเตะขวาครับ
มองเห็นนะมองเห็น
ครับใช่ครับมันอยู่ในระยะแข้งพอดีครับ
ครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวดีดเพี้ยเพี้ยไปเลยแล้วที่สำคัญนี่ออกสองกาดด้วยนะ
ครับ ใช่ครับ
ซ้ายก็ได้ขวาก็ดีขยับแล้ว และหลายคนบอกว่าจันฉายวันนี้มาสดใสซาบซ่าแบเดี๋ยวแบจริงหรือเปล่าเดี๋ยวหยาดฟ้ามีคำตอบให้แน่ หยาดฟ้าพยายามจะเร่งนะครับพยายามเดินให้เร็วขึ้นแล้วก็จะวางแข้งซ้ายละ
ดูปะทะไปเริ่มไปชัดดูหยาดฟ้าเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับพองขึ้นแล้วนะครับครับ
ใหญ่ขึ้นนะครับ พองลม
ครับ
ขึ้นมาหน่อย นี่เป็นช่วงปลายยก2แล้วนะครับโอ้สถานการณ์ยังอยู่อีกไกลท่านผู้ชม ซ้ายไหมซ้ายแม่ โดนถีบสกัดไว้ก่อนครับหมดยกที่2ครับพักกันสักครู่ครับ
วันนี้นะคะเป็นนักปฐมฤกษ์นะคะ ก็เป็นรายการที่ทุกคนรอคอยค่ะการคู่มวยไทยระหว่างไทยรัฐกับศึกวันทรงชัยค่ะขอขอบคุณหัวหน้าคณะและก็นักมวยนะคะ ที่วันนี้ทุ่มเทและชกถ่ายทอดสดขอให้ชกให้เต็มที่สมศักดิ์ศรีแล้วก็สมกับการรอคอยค่ะ
ไปกันต่อเลยนะครับยกที่3ครับแดงนะครับพระจันทร์ฉาย PK แสนไทยมวยไทยยิมน้ำเงินหยาดฟ้า อาร์แอร์ไลน์นะครับ เริ่มที่ขยับเข้าเร็วขึ้นแล้วนะครับสำหรับหยาดฟ้าอย่างที่คุณชัยธารัตน์บอกว่า2ยกนะยืนอยู่ข้างนอกนี่เสียเปรียบเห็นชัดเจน
ใช่ครับ
ยังไงก็ต้องเปิดเกมนะ
ดูครับ ตอนนี้เดินติดตัวแล้วครับเริ่มติดตัวครับ
ครับ มีในไหมหยาดฟ้ามีในไหม
มีครับมีครับมีครับ
มีในด้วยเดี๋ยวดูนะครับว่าจับในได้หรือเปล่า
มีเตะซ้ายต่อยซ้ายมีหมัดหน้ากระแทกเข้าไปครับ
ดักศอกสวยด้วยนะครับอาจารย์ฉายเมื่อสักครู่ออกลูกเขี้ยวเลยครับโอ้วางซ้ายมาสวยครับแข้งนี้
ครับ
ไม่ยกบังด้วยนะครับยกไม่ทัน พระจันทร์ฉายคงจะชกแบบนี้แหละครับรอจังหวะสองนี่ขยับวางกับวางแข้งขวาแล้ว วางซ้ายมาติดบังครับจิ้มขวาแทงซ้ายคืนทันเลยแม่ลูกจากนี่พระจันทร์ฉายดูดีกว่านิดๆแต่แข้งซ้ายหยาดฟ้านี่ก็ไม่ธรรมดานะคุณอมรชัยวางเข้ามาแม่
ครับรุนแรงเลยครับแข้งซ้ายครับน่ากลัวน่ากลัวครับ
ยกบังยังไม่ทันเลยนะครับซ้ายธรรมชาติด้วย ขวาอีกแล้วโอ้โหซ้ายแรกขวานี่แต่ละแข้งนี่ออกเนียนๆครับออกเนียงตาเลยท่านผู้ชม เกาะในแล้ว กรรมการบนเวทีครับชุมพลอินตายศนะครับวางแข้งซ้าย เดี๋ยวดูนะครับเวลาหยาดฟ้าเปิดเกมแล้วเป็นยังไง คืนซ้าย จิ้ม ทันกันจริงๆครับ โอ้โหไม่ได้เกรงกลัวชื่อชั้นหรือว่าฝีมือมวยของพระจันทร์ฉายเลยนะครับ 3-4 ปีที่แล้วเคยเจอกันมานี่ลืมไปแล้วคุณอมรชัย
ครับ เมื่อ 15 มีนาปี55ครับ
มาเจอแบบนี้ 55นะประมาณ 3 ปีกว่าๆ
ครับครับ 3ปีกว่าครับครับ
ประมาณ3 ปีครึ่ง
นี่ไม่กลัวเลยครับเดินเตะเลยครับเดินเตะทักเลยครับ
ไม่กลัวเลยใช่ แม่แล้วอย่างคุณมรชัยบอกพองลมเลยนะตอนนี้น้ำเงิน
หยาดฟ้า ครับ
เริ่มใหญ่แล้วครับ
มาดูใหญ่เลยนะ
ครับ
หยาดฟ้าบอกไม่กลัวเลยครับไฟนี้มาเต็มที่เต็มถังครับ
คืนไหม จิ้มโอ้โหทันเลยวางขวาคืนซ้าย ชิงออกก่อนนี่ถ้าเข้าได้เปรียบเลยวางแหมเดินเข้าไปเสียบเห็นเลยครับพระจันทร์ฉาย
นี่ครับคุณแมทธิวดีนและคุณลิเดียนะครับ
ครับ
ดาราท่านหนึ่งที่ชื่นชอบมวยไทยครับ ต้องชิงจังหวะออกก่อนนะครับหยาดฟ้าแม่ไปยืนหายใจทิ้งเนี่ยเดี๋ยวโดนพระจันทร์ฉายรวบกินอ้าวแข้งซ้ายครับแม่ทำได้สวยครับคุณบุ๋ม
ค่อยๆขยับแบบนี้ครับแล้วจังหวะที่วางแข้งซ้ายมาพระจันทร์ฉายบางทีบางจังหวะนี่บังไม่ทันด้วยนะยกแล้วแต่บังไม่ทันเห็นนะครับแข้งซ้ายนี่มาเร็วมาก
ครับ
เข้าแล้วโอ้โหเสียบเลยเสียบซ้าย
โอ้ย
เสียบแล้วคาไง
ครับ
ทะลุหลังเลยนะคุณอมรชัยลูกนี้
มา
เข้าตากรรมการเลยครับ
ครับ
ดักเสียบได้สวยเลยครับ
พระจันทร์ฉายก็ไม่ตกใจก็ชกตามสไตล์ของตัวเองอยู่แล้วนะครับก็ชกเรื่อยๆพอได้จังหวะนี่ฉายเป็นชุดแต่วันนี้เรายังไม่เห็นนะว่าฉายเป็นชุดยังไง
เขามาต่อยกลางวันนะครับ
ต่อยกลางวันนะครับ
ไม่มียังไม่มีแสงจันทร์
ไม่มีนะ
ไม่มีแสงจันทร์ครับ
มีแต่แสงพระอาทิตย์นะ
ครับ
กลางวันหมดยกที่3แม่กำลังเข้มข้นเลย
ทบทวนความทรงจำครับ ภาพช้ายกที่ผ่านมาในจังหวะเดินเข้าไปนะครับชุลมุนกันครับ จิ้มก่อนแล้วก็โดนแทงอ้าวแข้งขวาภาษามวยคนละตีนเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยจังหวะยึกแล้วเสียบครับ ทำได้ดีนะครับพระจันทร์ฉาย เจ้าเล่ห์นะครับนักมวยรายนี้ครับนี่บรรยากาศในห้องส่ง
ครับ หยาดฟ้านั้นขยับ
ครับ
เข้าไประวังแข้งซ้ายแต่ละแข้งนี่เสียงเฮนี่ดังห้องส่งเลยนะครับถือว่าออกแข้งซ้ายได้เนียนตามากเลยนะครับ ยกที่4แหมหลายๆคนบอกว่ามวยระดับนี้ยกที่4นี่มันเป็นยกพรีเมียมไงใช่ไหม
ไฮไลท์เลยไหม
เป็นไฮไลท์เลย เป็นยกพรีเมียมเลยนะ
เป็น ยกที่พระจันทร์ฉายชอบเลยครับชอบฉายจะฉายก็ฉายยกนี้ครับครับ
ชอบด้วยใช่ไหม
อ๋ออันนี้ของจริงนะเมื่อกี้หนังตัวอย่างเอ้า
ครับ
เดี๋ยวดูยก4
มาดูครับ ฉายจริงหรือเปล่าครับฉายเป็นชุด
ฉายได้หรือเปล่านี่ครับมาแล้วครับซ้ายมาขวาคืนทันควัน แม่เหลี่ยมตัวเหลี่ยมตัวนี่ทันกันจริงๆท่านผู้ชมครับวางลูกขยันอยู่กับหยาดฟ้านะครับเหลี่ยมตัวเหลี่ยมมวยนั้นอยู่กับพระจันทร์ฉาย
อ้าวชอบใครรักใครชอบใครครับความขยัน หรือว่าเหลี่ยมตัวครับ เดินเข้าใกล้ๆนะครับโดนแข้งขวามาก่อนครับหยาดฟ้า
แม่คู่นี้ภาษามวยเขาบอกต้องดูที่เหลี่ยมสุดท้ายด้วยนะอันนี้สำคัญเหลี่ยมสุดท้าย
ถ้าเป็นภาษาสนุกเกอร์ก็เล่นกันถึงชิงดำแล้วครับคุณบุ๋ม
ครับ ก็ตบแดงจะดำเลยนะครับฉายเป็นชุดใหญ่ด้วยหรือเปล่า แม่ลักษณะหยาดฟ้านี่ไม่กลัวนะคุณมรชัย
ครับไม่กลัวเลยครับ
ไม่กลัวเลย
ได้ใหญ่ได้เปรียบใหญ่
ได้ใหญ่
ครับแล้วต่อยกลางวันพระจันทร์ฉายนี่ไม่ได้ต่อยกลางวันเลยครับมานานแล้วครับ
จริงๆแล้วจะต่อยกลางคืนนะ
ใช่ครับ
ก็เพราะว่าไม่ได้ออกตู้ด้วยนะครับส่วนมากก็จะชกประจำที่พิแกราชดำเนินโอ้ขวาแน่นเลยครับแข้งนี้คืนขวา
ครับ ครับ
คืนขวาสองแข้ง หยุดยืนคุยไม่ได้เลยนะครับสำหรับหยาดฟ้านี่ต้องเปิดเกมตลอดซ้ายมาซ้ายคืนเกี่ยวไหมคืนซ้าย
มาชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าลูกเร่ง ลูกผ่อนนี่ของพระจันทร์ฉายยังดูแม่ดีกว่าเลยครับเอาหยาดฟ้าเดินเร่งครับเสียบครับเล่นวงในแล้วนะครับ
โอ้โห เกาะในแล้วเดี๋ยวดูในด้วยนะครับคุณมรชัยบอกว่าน้ำเงินนั้นยังมีในเข้ามาสวยเข้ามาเสริมด้วยนะครับหยาดฟ้าอาร์แอร์ไลน์นี่เป็นยก4แล้ว ยิ่งชกในตัว
เริ่มใหญ่แล้วเริ่มใหญ่พองแล้วครับพองแล้วครับ
เริ่มใหญ่เข้าไปเรื่อยนะครับหยาดฟ้า พองลมแล้วตอนนี้
ครับ
ถีบยัน ติดใน
แม่ไปคิดช้าทำช้านี่ไม่ดีแน่นอนนะครับ
ไม่ดีครับ
แม่เดินเข้าไปต้องเร่งนะครับเอาวงในเสียบเข่าซ้ายครับหยาดฟ้า
ไล่แขนไล่แขนติดใน นี่เป็นช่วงยกที่4แล้วนะครับ
แม่บรรยากาศในห้องส่งนี่อื้ออึงเหลือเกินครับอุ้ยแข้งซ้ายยังติดนะครับซ้าย
คืนขวาไง
โต้ด้วยขวาครับ
เป็นมวยที่รอจังหวะ2ได้สวยเลยนะครับ
หยาดฟ้าเดินทำก็จริงนะครับในขณะที่พระจันทร์ฉายก็รอโต้ดักจังหวะ2เหมือนกันครับ
สับขาหลอกแล้วสับขาหลอกจิ้มแทงซ้ายเหน็บซ้ายเตรียมกระตุกเลยนะครับลูกนี้ดูหยาดฟ้าแก้ด้วยไล่แขนก่อนจับในล็อกว่างั้นตีเลยนี่เหลี่ยมนี่เหลี่ยมนี้ของพระจันทร์ฉายเลยนะครับ
โอ้จังหวะชิงจังหวะฉวยโอกาสที่พระจันทร์ฉายยังทำได้ดีนะครับ
ครับ
โอ้เข้มข้นเหลือเกินครับ
ต่างคนต่างมั่นใจเชื่อเลยท่านผู้ชมครับหลายคนนั่นดูกันคนละทางกัน
เพิ่งแพ้ครั้งเดียวเองปีนี้
ใช่ ลุ้นมวยยอดเยี่ยมด้วยนะครับ
แล้วมีเงินอัดฉีดด้วยมีเงินอัดฉีดด้วยครับ ครับ
เตะแขกมามีอาชีพแน่นอน
ครับ
ส่วนหยาดฟ้าบอกว่าผมก็อยากชนะเหมือนกันตอนนี้ผมค่าตัว 65,000 ถ้าชนะไฟนี้มี 80,000 มีแสนหนึ่งไง
โอ้โห
ใช่
ชนะอีก2-3ไฟหยิบแสนเลยนะมอน
ใช่
นั่นน่ะสิ
ชัยนี่ไม่ธรรมดาใช่ครับ
เลื่อนตาม step ไป step ครับ
แต่สถานการณ์ตอนนี้นี่มุมน้ำเงินเลยครับต้องเดินเลยครับ
ยก ที่5ยกสุดท้ายมีเวลาอีก3นาทีสำหรับนักมวยทั้งคู่นะครับ ยก1 2 3 4 5ยังไงก็ต้องเปิดเกมตลอดนะครับเปิดด้วยการวางแข้งซ้ายนำไปก่อนเลยนะครับหยาดฟ้าไอแอร์ไลน์ขณะที่พระจันทร์ฉายเนี่ยรอแข้งรอจังหวะสอนครับรอเดินบวกอย่างเดียวเลยครับวางแข้งขวายาวๆ
ตอนนี้ทำไม่ยุบไม่อะไรก็ลำบากแล้วครับตอนนี้
ครับ
ลำบากไหม
ลำบากแล้วครับ
3 นาทีทองของหยาด
พระจันทร์ฉายไม่ยุบ
โอ้หมุนเลยครับ
ฟ้าครับ ได้รับใบสั่งจากพี่วิชัยมายังไงเอาเดินครับ หมัดขวาหมัดซ้ายทิ้งไพ่ใบสุดท้ายเลยครับ
ครับ โอ้ยบวกศอกไม่ติด
โอ้ยศอกก็มา
นี่เกาะเอาเหลี่ยมไม่เฉยเกาะแบบไม่ตีตีเหน็บ ครับตีเอาเชิงเฉย
ขณะที่พระจันทร์ฉายนี่รอดักจังหวะ2แล้วนะครับไม่อยากแลกไม่อยากปะทะด้วยนะครับไม่อยากอยู่ใกล้เลยครับตอนนี้ครับ
แม่ไปผิดเหลี่ยมจังหวะช่วงปลายยก4นิดเดียวนะครับสถานการณ์นี่เปลี่ยนเลยครับ
ต้นยกยังทำได้นะครับต้นยกมา
ครับเสียงเฮยังดังอยู่เลยนะ
ครับ มาปลายยก
วางแข้งขวาครับ
ไปโดนแข้งครับ
ไปโดนเบิ้ลแข้งขวาก็ไป2แข้งติดเนี่ย
เขาว่ากันว่าหลงทางเสียเวลาหลงเธอเสียใจ
ครับ
แต่ถ้าหลงพระจันทร์ฉายเป็นยังไงล่ะฮะ
ต้องไปทำฟอร์มใหม่
ไปเลยครับ
คุณอมรชัยกรณีอย่างหยาดฟ้าวันนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมัน ชกกับใครได้อีก
ไอ้เวทนี้ตัวชกเยอะครับ
เยอะไหม
ครับเยอะครับ
ไม่ต้องลดไม่ต้องเพิ่มเลยเวทนี้เลยใช่ไหม
เวทก็ไปจะ119 120 121ก็ต่อยได้ครับหยาดฟ้า
เวทธรรมชาตินะ ลองยกมาสัก2คน
ครับก็มีหลายคนนะครับ
ใครน่าสนใจ ครับ
นี่ไม่ต้องอะไรไปเทียบต่างตึกต่างสายไปก็มีเสือคิมมีอะไรก็ได้ต่อยไม่ได้หมดเลยครับ
ต่อยได้เลยเสือคิมก็ต่อยได้นะครับ
ต่อยได้หมดเลยใช่ครับ
ไม่เป็นไรนะครับวันนี้มาเต็มที่แล้วนะครับ
มาดีนะครับวันนี้หยาดฟ้า
ผลแพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมกีฬาแหละ
มาดี
ครับ
ต้องยอมรับด้วยนะครับถ้ามาไม่ดีจริงๆหมดไปนานแล้วครับอันนี้ไม่ได้หลงเหลี่ยมนะครับแหมไปช่วงปลายยก4ไปโดนเข้าไป2แข้งติดๆเนี่ย ก็ ไม่เป็นไร
ครับก็
นะ
ครับ
ต้องกลับไปทำฟอร์มมาหน่อยครับ
กลับไปทำฟอร์มมาใหม่ได้
ครับ
แม่ครับแฟนมวยแม่
โอ้วันนี้มาเยอะมากนะครับ
กระซุบกระซิบกันแล้ว
ขอบคุณแฟนมวยทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ที่ทำให้ไทยรัฐทีวีนั้นมีแรงที่จะทำการถ่ายทอดสดให้แฟนมวยได้รับชมด้วยนะครับเสิร์ฟถึงบ้านท่านผู้ชมครับ
ครับ
ถ้ามาถึงก่อนครับมาถึงก่อนนี่นั่งนะถ้ามาทีหลังนี่ยืนนะยืนอย่างเดียวเลยนะครับตอนนี้เข้ามาก็ยืนอย่างเดียวแล้วนะครับ
ยืน ตอน นี้แฟนมวยบางคนนี่ยังมาไม่ถูก
มาไม่ถูก
เพราะมาถือใหม่อยู่ยังไม่เคยเดินทางมา
ใช่เดี๋ยวเราจะทำการประชาสัมพันธ์ให้รับทราบเป็นช่วงๆ
รอ นัด2นัด3เดี๋ยวก็ตอนนี้ชินแล้วครับ
เดี๋ยวเริ่มชินแล้ว
ครับเริ่มชินแล้วครับ
ยก
หมดยก
หมดยกสุดท้าย
สุดท้าย
สุดท้ายแล้วนะครับ
นะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักมวยทั้งสองฝ่ายครับ
แม่ท่านผู้ชมครับการแข่งขันปรัชญาของการแข่งขันเนี่ยถ้ามันไม่เสมอผู้ชนะจะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นนะ
กรรมการชุมพลอินทยศรับใบแรกจากร้อยตำรวจเอกฉัตร
ครับ
เดี๋ยวเรารอดูนะครับ
ชัยสอนทา ปฏิสรไพฑูรย์กบกลางและใบสุดท้ายที่พันเอกจิรวัฒน์อินเอี่ยม
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับชุมพลคีรีใต้ยศ ชูมือให้ใคร ไม่มีปัญหาครับ
ชูมือให้นักมวยทางด้านมุมแดงครับพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเป็นฝ่ายชนะไปโดยคะแนน
พระจันทร์ฉายนะครับ พีเคแสนชัยมวยไทยยิมหรือว่าพระจันทร์ฉายปอเพชรน้ำพองเดิมนั่นเองนะครับ วันนี้มาครบเครื่องเลยนะครับถือว่าแม่ยังคงความเป็นยอดมวยเหมือนเดิมนะครับพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิม เปิดหัวนับประวัติศาสตร์ของศึกยอดมวยไทยรัฐครับเอาชนะคะแนนหยาดฟ้าอาร์แอร์ไลน์ไป
คู่ต่อไปเป็น คู่ที่สองนะครับ